ถ้ำค้างคาวเขาหน่อเขาแก้ว ถ้ำค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแหล่งวัตถุดิบคุณภาพสูงจำนวนมหาศาลที่บริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดใช้เป็นฐานการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีคุณภาพป้อนสู่ตลาดสินค้าทางการเกษตรทั่วประเทศเพื่อเกษตรกรไทยอย่างเสมอมา บริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดใช้เวลากว่า สามสิบ ปีอย่างสม่ำเสมอทุกวันเพื่อพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพื่อเกษตรกรทั่วประเทศด้วยกระบวนการผลิตและเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยที่ทันสมัยและสมบูรณ์แบบมีมาตรฐานทั้งคุณภาพและปริมาณอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการบริการที่รวดเร็วฉับไวด้วยบุคลากรคุณภาพมากกว่า สองร้อย คน ทำให้บริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดคงความเป็นผู้นำด้านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีของประเทศไทยมาตลอด สามสิบ ปี และในปัจจุบันก็ได้รับความไว้วางใจจากประเทศญี่ปุ่นในการเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้า บริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดมีโรงงานผลิตมาตรฐานขนาดใหญ่ มีคลังรองรับผลิตภัณฑ์ได้กว่า สองหมื่นห้าพัน ตันด้วยระบบการจัดการที่มีมาตรฐานตั้งอยู่บนถนนสายบ่อถ้ำปางมะค่าตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุวรลักษ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชรโดยการคมนาคมที่สะดวกสบายรวดเร็วจึงทำให้มั่นใจได้ว่าในการจัดส่งผลิตภัณฑ์สู่มือเกษตรกรหรือตัวแทนจำหน่ายได้ทันทุกความต้องการ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่นักวิชาการบริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะเป็นพืชที่อยู่คู่กับเกษตรกรไทยมายาวนาน และจากการศึกษาวิจัยของนักวิชาการ บริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดพบว่าที่ผ่านมาเกษตรกรนาข้าวใช้ปุ๋ยยูเรียในนาข้าวมามากกว่า สามสิบ ปีซึ่งผลผลิตที่ได้น้อยและสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก ทีมนักวิชาการบริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดจึงคิดค้นปุ๋ยเคมีขึ้นเพื่อเกษตรกรนาข้าวและได้ทดลองจนพบข้อแตกต่างกับปุ๋ยยูเรียดังนี้ ต้นข้าวเขียวทนเขียวนานกว่าปุ๋ยยูเรียสองเท่า ต้นข้าวแข็งใบตั้งต้านทานโรคและแมลงได้ดีกว่า ข้าวแตกกอใช้เวลาเพียงสามวันหลังจากหว่านปุ๋ยข้าวจะเริ่มเขียวพร้อมกันและเขียวเสมอกันต้นงามเสมอกันแตกกอได้ดีกว่าและเมื่อนับจำนวนต้นข้าวจากการแตกกอจะมากกว่า สี่ ระบบรากฝอยของข้าวจะมีจำนวนมากกว่ายาวกว่าเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับแปลงที่ใช้ปุ๋ยยูเรีย ห้า หลังจากหว่านปุ๋ยไม่เกินห้าวันน้ำจะเป็นเมือกเป็นฝ้ามีตะไคร่น้ำเป็นจำนวนมากซึ่งหมายถึงอาหารในปุ๋ยมีความสมบูรณ์
ชื่อบอย นามสกุลขุนจำนงจ้ะ อยู่ อ่าบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าทับสี่หมู่หกตำบลไทน้ำ ก็มาซื้อปุ๋ยร้านเจ๊จอเขานี่แหละ เลยพอดีก็ มีชาวนาเขาเอาไอ้ปุ๋ยตัวนี้ไปใช้ แต่เราอะยังใช้อย่างอื่นอยู่ที่แรกอะนี่ก็เห็นเขาใช้เยอะก็ลองถามเขาดูเขาก็บอกว่า อ่าเซลล์เขาคุยว่าของเขาดีเราก็เลยเอาไปเอาลองไปใช้ แล้วใช้แล้วของเขามันดีจริงๆเขาว่าอย่างนี้ เลยเราก็ลองเอาปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ยไปคืนร้านเขา พอคืนแล้วก็เอาปุ๋ยตัวนี้มาใช้ พอใช้มามันก็เริ่มข้าวมันก็เริ่มดีขึ้น ดีกว่าทุกครั้งที่เราใช้เพราะปกติที่เราทำที่แรกๆมันได้ สิบเอ็ดเกียนสิบสองเกียนแปดสิบ สิบสามเกียนเต็มที่อย่างดีๆเลย นี่พอมาใช้เขาอะมันจะ สิบหกเกียนสิบเจ็ดเกียนที่ดีสุดเลยคือสิบแปดเกียนเคยได้มาเฉพาะพื้นนี้นะ สิบแปดเกียนนี่เต็มที่ ถ้ายังไม่ดีเลยก็คือว่าสิบหกเกียนกว่าคือปีนั้นคือว่าแบบ ที่ได้สิบหกเกียนกว่าคือแบบฝนตกเละเทะ เราเกี่ยวข้าวไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยนะเสียหายเยอะเพราะข้าวมันจะออกตอนรถเกี่ยวเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ อันนี้ที่ว่าจัดว่าดีกับเขาคือว่าเราใช้แล้วของเขาล้มแต่ของเราไม่ค่อยล้ม อย่างเก่งก็แค่ย้วยๆ ของเรา นี่เขาก็ถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรตัวนี้เราก็บอกเขาว่าที่บ้านตั้งแต่นั่นมาก็ใช้เนี่ยที่มันไม่ค่อยล้มหน่อยนี่รถเกี่ยวข้าวที่เขามาเกี่ยวนาเราทุกวันนี้เขาก็มาซื้อร้านเจ๊จอประจำ ซื้อทุกวันเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนเราเขาบอกว่าชอบใจเออของเจ๊ เกี่ยวไอ้ข้าวมันไม่ล้มแล้วก็เม็ดข้าวแก่งดี คราวที่แล้วเขาก็เอามาให้มาลองใช้เป็นแปลงสาธิตนะคนละที่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเราซื้อยาต่างหาก แต่อันเนี้ยยาของเขา แต่ผลสุดท้ายของเราที่ใช้ก่อนเนี่ยหว่านก่อนฉีดก่อน อันนี้ฉีดที่หลังแปลงสาธิตนี่ฉีดที่หลังแต่แปลงสาธิตกลับออกก่อนเหลืองก่อน ดีกว่าแต่ของเรานี่ออกไม่เสมอเลยที่ซื้อยา ยาที่ใช้ก็ทุกวันนี้ถึงของเขาเนี่ย ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยไม่ได้เอาใช้แล้วเอาของข้างเขาใช้ตอนเนี้ย <laughs> ก็ว่ามาซื้ออันนี้ใช้ว่างั้น ไม่รู้จะจะนั่นไงเราก็ เราเห็นอีนี่ดีเราก็ใช้อย่างเดียวเลยรุ่นนี้ไม่เปลี่ยนแล้วยาที่เราซื้อมาสี่พันกว่าบาทนั่นก็ทิ้งไว้นะ <laughs> ไม่ได้เอามาใช้อะทิ้งไว้อยู่ที่บ้านน่ะ เขาบอกให้เอาข้าวก็ปุ๋ยนะเราไม่เสียดายแล้ว มันมันไม่ได้เท่าไหร่เอาอันนี้ดีกว่าก็ว่าอย่างนั้น ก็อยากจะบอกก็ชาวนาแหละพูดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เขาลองดู ว่ามันลองลองดูสักแปลงก็ได้ไม่ต้องไอแบบลองหมดพื้นหรอก ให้เขาลองดูก่อนว่าปุ๋ยของค้างคาวก็ปุ๋ยของเขาอ่ะที่ไหนมันจะดีกว่ากันให้เขาลองทดสอบดูว่าข้าวเม็ดข้าวมันจะเก่งกว่าไหม แต่ที่ใช้เนี่ยเม็ดข้าวเก่งยอมรับตรงนี้ และต้นข้าวเขาแข็งดีแล้วก็การเป็นแบบพวก ใบขาวหรืออะไรเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ประหยัดกว่า ก็คราวที่แล้วหักค่ารถเกี่ยวหักค่าทุกอย่างอ่ะเกือบเกือบห้าหมื่นอ่ะที่เหลือ แต่ราคาไม่ได้แค่ห้าพันเก้านะ มันไม่ได้หกพันหรือหกพันกว่ากับเขา เพราะว่ามัน มันเป็นรุ่นๆอ่ะ ราคาข้าวอ่ะ บางทีมันก็ถูกบางทีมันก็แพง แต่เรียกว่าจัดว่ายังดีกว่าทุกครั้งที่เรา เราใช้พวกพวกมือมาก่อนที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยค้างคาวอ่ะ มันยังเหลือมากกว่า <laughs> หมื่นกว่าบาทสองหมื่นเต็มที่เลยเต็มแค่นมาก่อนเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยพอ เมื่อก่อนนี้เอาง่ายๆว่าที่ทำมาเมื่อก่อนไม่มีรถอีโก้งอ่ะ เดี๋ยวนี้มีปัญญาซื้ออีโก้งได้โอ้ยโก้งได้ก็เพราะนี่เนี่ย <laughs> พอมีเป็นของตัวเองแล้วของโซหุ้ยที่เรียกว่าเป็นเครื่องหากินนี่ เนี่ยเป็นเงินที่ว่าเหลือจากตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเรียกว่าประหยัดมากๆเลย เราก็เหลือมาซื้อไอ้พวกอุปกรณ์ในนาหน่อย เรียกว่าเขามีปั๊มมีอะไรเราก็มีอย่างเขาหมดแล้วตอนเนี้ย จากไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> ก็เริ่มเริ่มมีแล้วแหละ <laughs> เหลือก็มันไม่มีโรคอะไรมากวนเลย แล้วพลาล้มฝนมานี่ของมัน ของมันไม่ล้มเลย เอาก็ง่ายๆอย่างเก่งมันจะแค่ยู่ๆไปเป็นบ่อนๆนิดๆหน่อยๆแต่จะไม่ล้มเลยนะ จะแค่เอ็นเอ็นไปเท่านั้นเอง ขนาดฝนใหญ่ๆคราวที่แล้วอ่ะตั้งสามครั้งอ่ะ ของเขาเนี่ยข้างๆนานี่ไม่เคยเหลือเลย หมดเลยข้างๆนานอนเละเทะหมด อีนี่ยังสบายๆอยู่เลย เกี่ยวได้ ขนาดฝนตกกลางวันยังเกี่ยวได้ ยังได้ห้าพันเก้าอ่ะ <laughs> ขนาดฝนตกนะวันเกี่ยวยังได้ห้าพันเก้า <laughs> เพราะข้าวมันไม่ล้ม
ก็เคยเคยถอนราก
ถอนรากเขาลึก ถ้าเขาฉีดยานี้นะ พอหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ย สัก สามสี่วันเนี่ยลองลองถอนดูได้เลย รากเขาลึกถอนไม่ค่อยออกอะถ้าเสมอเราจะมาถอนดำอะ ดึงยากแหละ นี่ไม่ไม่ไม่ค่อยถอนละ พอหว่านปุ๋ยไปอย่างนี้แล้วเนี่ย พอประมาณสักอาทิตย์นึงอะเราจะปล่อยให้น้ำมันแห้งไปก่อน ทิ้งไว้สักอาทิตย์นึงมันจะเริ่มแตกกอ เดี๋ยวก็แน่น ใช้อย่างนั้น ไม่เคยไม่เคยถอนดำมั้ง พอถอนดำแล้วผลสุดท้ายมันไปเป็น ข้าวแบบ ของอีนี่เหลืองแล้ว แต่อีที่เราดำอ่ะ มันยังเขียว มันจะไม่เสมอกัน มันจะเป็นบ่อนๆให้นี่พอเราไปขายอ่ะ มันจะคล้าวกันเลยดูไม่สวย สู้ว่าปล่อยมันเลย ถ้ามันไม่มากจนเกินไปนะ เราเราไม่ต้องไปถอนมันดำ สวย เม็ดสวย เม็ดแก่ง เม็ดสวย สุกเสมอ
สุกแก่พร้อมกันไหม
จ้ะ สุกเสมอ สุกเสมอมากเลย เรียกว่าเหมือนยังก็เรียกว่า เหมือนยังไง อย่างก็เราฉีดอะมูเล่แบบสวยๆเลยอะแต่ไม่ใช่อะไม่ได้ฉีดแล้วเพราะเราใช้ไอ้ไอ้ เค วัน เค ทู เขาเนี่ยนะ ใช้ประคองมาไง ใช้ตัวนี้เข้ามาคู่มาคู่ก็ปุ๋ยตลอดเลยตอนฉีดทีแรกเริ่มข้าวกำลังแต่งตัวข้าวอะไรเงี้ยนะเราจะฉีดตรงนี้เลย จะข้าวคั่วเหนียวไม่ร่วงแล้วเม็ดสวยมากเลย เรียกว่าพ่อค้ายอมรับแหละว่าสวยอ่ะ ก็เรียกว่าฝนตกได้ห้าพันเก้าก็ยิ้มแหละ <laughs>